สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอเรื่องการรวบรวมประมวลผลและนำเสนอข้อมูลขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ สมาชิกนะคะมีดังนี้ หนึ่ง เด็กหญิงณัฐวิมลกระแสโสม สอง เด็กหญิง Papitchaya Payarach สาม เด็กหญิงศิรัญญาสุนทร และ สี่ เด็กหญิงอภิชยาม่วงศรีค่ะ
หนึ่ง การจัดข้อมูลอย่างเป็นระบบ ข้อมูล คือ ข้อความที่เกี่ยวข้องกับปริมาณหรือไม่เกี่ยวข้องกับปริมาณก็ได้ แบ่งออกได้สองลักษณะตามชนิดของข้อมูล คือ หนึ่ง ข้อมูลเชิงปริมาณ คือข้อมูลที่แสดงขนาดหรือปริมาณที่วัดออกมาเป็นค่าตัวเลข สอง ข้อมูลเชิงคุณภาพ คือข้อมูลที่ไม่สามารถวัดออกมาเป็นค่าตัวเลขได้โดยตรง และแบ่งออกได้สองลักษณะตามวิธีเก็บรวบรวมข้อมูล คือ หนึ่ง ข้อมูลปฐมภูมิ คือข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาจากแหล่งที่มาของข้อมูลโดยตรง สอง ข้อมูลทุติยภูมิ คือข้อมูลที่หน่วยงานหรือผู้อื่นเก็บมาไว้แล้ว
สอง การรวบรวมข้อมูล การเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อให้ได้ขออภัยค่ะ การเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง ครบถ้วน และครอบคลุมทุกประเด็นในระดับความลึกของข้อมูลที่ต้องการ ผู้เก็บรวบรวมข้อมูลต้องใช้เครื่องมือที่เหมาะสม และใช้คำถามรวมทั้งแนวทางคำตอบที่ชัดเจน ทำให้ผู้ให้ข้อมูลเต็มใจและให้ข้อมูลได้อย่างครบถ้วน โดยการรวบรวมข้อมูลนั้นหมายถึงการนำเอาข้อมูลต่างๆ ที่ผู้อื่นได้เก็บไว้ มาทำการศึกษาหรือวิเคราะห์ต่อ ซึ่งจะมีประโยชน์ในด้านการรวบรวมข้อมูลที่รวดเร็ว แต่ข้อมูลที่ได้จะเป็นข้อมูลประเภททุติยภูมิค่ะ
สาม การนำเสนอข้อมูล ประเภทของการนำเสนอข้อมูลจะแบ่งเป็น สี่ ประเภท หนึ่ง การนำเสนอเพื่อชักชวน จะเหมาะกับการเชิญชวน การรณรงค์ การชี้ประเด็นให้คล้อยตาม โดยส่วนใหญ่มักจะเป็นการนำเสนอในเชิงการขยายโครงการ สอง การนำเสนอเพื่อให้ความรู้ทั่วไป เหมาะกับการแนะนำองค์กรให้ความรู้เบื้องต้นในเรื่องเรื่องหนึ่ง ให้เข้าใจโดยรวมไม่ลงรายละเอียด สาม การนำเสนอเพื่ออธิบายขั้นตอน จะเน้นการอธิบายขั้นตอนต่างๆที่ผู้ฟังทราบถึงมาก่อนแล้ว สี่ การนำเสนอรายงานสรุปผลให้ทราบ ประเภทนี้จะเป็นการรายงานสรุปผล เช่น รายงานผลกำไรของบริษัท สภาพอากาศวันนี้ เป็นต้นค่ะ ปัจจัยการนำเสนอนะคะ จะมีดังนี้ หนึ่ง วัตถุประสงค์ในการนำเสนอ ว่าการนำเสนอนี้เพื่ออะไร สอง กลุ่มเป้าหมาย ว่าเป็นใคร ลักษณะอย่างไร สาม ระยะเวลาในการนำเสนอ สำคัญที่สุดนะคะ ควรทราบว่าการนำเสนอนั้นให้ระยะเวลาเท่าไหร่ สี่ สถานที่และอุปกรณ์ช่วยในการนำเสนอ เป็นปัจจัยที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งนะคะ จะเกี่ยวกับโสต โสตทัศนูปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับผลิตสื่อเพื่อการนำเสนอ หนึ่ง กล้องบนสมาร์ทโฟน สอง แอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน สาม เครื่องคอมพิวเตอร์ สี่ ใช้บริการเว็บไซต์ที่สามารถผลิตสื่อได้แบบออนไลน์ ลักษณะของสื่อและการนำเสนอที่ดีนะคะ คือเรื่องราวหรือสคริปต์ควรจะออกแบบเรื่องราวที่จะนำเสนอโดยตั้งใจ เอ้ย ขออภัยค่ะ โดยตั้งคำถามให้ผู้ฟังได้คิดหรือสงสัยในคำตอบ ทำให้ผู้ฟังเกิดความสนใจ ควรสรุปแต่ละหัวข้อสั้นๆ ง่ายๆ กระชับ ให้ผู้ฟังเข้าใจง่าย สื่อควรจะสร้างสรรค์และตกแต่งให้ดูน่าสนใจค่ะ
สี่ การประมวลผลข้อมูลนะคะ คือการนำข้อมูลที่ได้นั้นมาประมวลผลเพื่อตอบคำถามหรือวิเคราะห์ผลลัพธ์เพื่อให้ได้สารสนเทศที่ต้องการ โดยหลักการสำคัญในการประมวลผลข้อมูลมีดังนี้นะคะ หนึ่ง การประมวลผลข้อมูลด้วยมือ เป็นการจัดเก็บข้อมูลให้ในลักษณะบัตร แบบฟอร์ม กระดาษ แฟ้มเอกสาร และใช้อุปกรณ์ สอง การประมวลผลข้อมูลด้วยเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ เป็นการใช้อุปกรณ์เช่น คอมพิวเตอร์ นิยมใช้ในงานในปัจจุบัน แทนการประมวลผลด้วยมือ สาม การประมวลผลข้อมูลโดยใช้ซอฟต์แวร์ ข้อมูล ข้อมูลที่ได้นั้นส่วนใหญ่มักจะเป็นข้อมูลจำนวนมาก ซึ่งไม่สามารถประมวลผลนั้นด้วยมือได้ หรืออาจจะเกิดข้อผิดพลาดจากการประมวลผลได้ การประมวลผลข้อมูลโดยการใช้ซอฟต์แวร์ จึงมีความสำคัญและประมวลผลได้อย่างรวดเร็ว ยังลดข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นจากการประมวลผลด้วยมือลงได้ค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ